แบบนี้ก็ได้หรอโกรธเจ้าหนี้ทำให้เรื่องแดงข้าวโพดไม่ทนแฉนิสัยเวรู้แน่เรื่องภรรยายืมเงินแถมคุยข่มทวงบุญคุณได้เจอสังคมดีๆเพราะลูกแฝดอยู่โรงเรียนหรูค่ะ ยังคงเป็นเรื่องราวร้อนๆของวงการบันเทิงที่มีเรื่องให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องอีกแล้วค่ะภายหลังศาลให้ประกันนานาเรบีนาด้านเจ้าหนี้คนสำคัญอย่างไฮโซข้าวโพดก็ได้เปิดใจในรายการเปิดปากกับภาคภูมิทางช่องไทยรัฐทีวีด้วยค่ะซึ่งในบางช่วงบางตอนนะคะข้าวโพดได้ตอบคำถามของอุ๋ยภาคภูมิพิธีกรที่เป็นคนดำเนินรายการว่าได้มีการติดต่อกันกับเวย์ไทเทเนียมหรือไม่หลังจากที่หลายๆคนต่างถามหาว่าสามีของนานาหายไปไหนค่ะข้าวโพดบอกว่าเคยคุยกันครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นช่วง 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะคะเหมือนเขาก็โกรธข้าวโพดว่าเรื่องมันออกไปถึงขนาดนี้แล้วเป็นเพราะพวกเราไปพูดให้เพื่อนๆคนอื่นฟังเขาก็ไม่ค่อยชอบเขาก็เลยเหมือนโกรธพวกเราไปแล้วเรื่องมันแดงหาว่าเราเป็นต้นเหตุเขาโทษพวกเราแต่พวกเราปิดไว้หวานอมขมกลืน1เดือนกว่าๆโดยไม่บอกใครแต่ที่มันต้องออกมาถึงทุกวันนี้เพราะเราจนมุมเหมือนกันแล้วเรามองหน้าเพื่อนคนอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มที่เรื่องมันแดงเพราะเรามีแต่ความอมทุกข์และที่พีคไปกว่านั้นค่ะมีการพูดจาข่มเจ้าหนี้ทวงบุญคุณโดยพิธีกรถามข้าวโพดว่าตอนนานาชวนเอาเงินมาลงทุนเวเขารู้เรื่องไหมข้าวโพดก็ได้เล่าว่าคุณเวเขารู้เรื่องเพราะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้งที่นานามาคุยเรื่องนี้กับข้าวโพดข้าวโพดจำได้ข้าวโพดขอยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างอันนี้เป๊ะมากอยู่ในสำนวนด้วยวันที่ 18 พฤษภาคมปี 2023 พวกเราทุกคนได้ไปกินอาหารร้านญี่ปุ่นกันมีข้าวโพดสามีคุณเวและนานาและมีเพื่อนอีก2คนที่เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยด้วยคุยกันเรื่องนี้คุณเวก็บอกเฮ้ยเนี่ยลูกไอเป็นอเมริกันอยู่โรงเรียนนี้ถึงได้มาเจอกับบุคคลนี้เพราะว่าไอเลยนะแล้วทางทุกคนคิดว่าไงเขาพูดมาเองเราต้องขอบคุณเขานะที่ทำให้พวกเราได้มาเจออะไรดีๆสิ่งดีๆแบบนี้เพราะว่าเขาเอาลูกไปอยู่โรงเรียนนี้มีหลักฐานไปกินอาหารกันเขาพูดมาแบบนี้แต่ถ้าเขาจะพูดว่าภรรยาเขาก็หลอกเขาเหมือนกันอันนี้ข้าวโพดไม่รู้แต่ตอนนั้นเขาบอกข้าวโพดแบบนั้นแต่ตอนนั้นเขาพูดว่าเห็นไหมพวกเราได้อะไรดีๆเพราะเขาพาลูกไปโรงเรียนนี้ขณะที่ในฝั่งกระบวนการทางกฎหมายนะคะตำรวจเนี่ยได้มีการเปิดเผยว่าเตรียมออกหมายเรียกคุณเวมาชี้แจงเช่นกันค่ะแม้ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะยังไม่พบเส้นทางการเงินก็ตามด้านทนายความหลายๆคนก็มองตรงกันว่าสังคมรับรู้การเป็นสามีภรรยาของทั้งคู่ต่อให้จะหย่ากันหรือว่าไม่หย่ากันก็จริงนะคะเวลาเอาผิดเนี่ยมันแยกเป็นรายบุคคลได้อยู่แล้วและต่อให้ไม่พบเส้นเงินแต่ว่าพฤติการต่างๆมันเป็นหลักฐานเอาผิดได้ว่านานาเนี่ยทำคนเดียวหรือไม่แหมเรื่องนี้นะคะแม้ว่าทางนานาเนี่ยจะได้ประกันตัวออกมาก็ตามแต่ว่าชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองอย่างเราเนี่ยก็ยังคงติดตามเรื่องนี้กันต่อไปค่ะว่าตกลงจะจบลงยังไงแล้วทางเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะได้เงินคืนหรือเปล่านะคะเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เดือดร้อนจากการกระทำของคุณนานานะคะหลายคนเนี่ยโหต้องให้ลูกออกจากโรงเรียนนานาชาติไปเรียนโรงเรียนธรรมดาดาราดังนะคะโหก็ถึงขั้นหมดตัวต้องเริ่มเงินเก็บใหม่เลยทีเดียวค่ะ